ถ้าไข่ดำเนี่ยก็คือเป็นไข่ประมาณวันที่ 3 แล้วนะครับ พร้อมที่จะปล่อยออกมาแล้วล่ะ เพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่าครับ นี่ สีดำๆที่เห็นนี้คือ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ มันมี ไข่ไรแดงนะครับ ลองดูนี้นะครับ จะเห็นว่าไรแดงเนี่ยมีไข่อยู่เต็มหลังเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเนี่ย อันนี้ไข่สีดำนี่คือเป็นไข่ที่แก่แล้วนะครับ พร้อมที่จะปล่อยออก นะครับ นี่ครับ เพราะไข่ไรแดงเทศนะครับเท่าที่ผมเคยเก็บมาเนาะเพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นอยู่ ก็คือว่าไข่ ใหม่นะครับ มันจะมีสีดำแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนไข่ไรแดง มาโครทั่วๆไปนะครับ ที่เป็นสีขาวนะ ลองดูนี้นะครับ นี่ครับ หมุนติ้วๆเลยโทษที นี่ครับ นี่คือไรแดง เทศนะครับ ไรแดงเทศ ถ้าไข่ที่หลังสีดำเนี่ยก็คือไข่แก่มากแล้วนะครับ ส่วนไข่ที่หลังเป็นสีขาวๆนะครับ อันนั้นคือไข่ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ น่าจะอายุประมาณ 1-2 วันนะสำหรับไข่ที่หลัง ถ้าไข่ดำเนี่ยก็คือเป็นไข่ประมาณวันที่ 3 แล้วนะครับ พร้อมที่จะปล่อยออกมาแล้วล่ะ ไม่เกินวันที่ 4 นะครับ ไข่จะถูกวางออกไป ทีนี้มันก็จะมีคำถามว่าแล้วไข่ที่ถูกวางออกไปแล้วเนี่ย มันจะอยู่ยังไงนะครับ ที่พื้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นไรแดงมาโครเนี่ยมันก็จะเกลื่อนอยู่ที่พื้นแล้วเราก็มองเห็นเป็นสีขาวชัดๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู ถ้ามองดูเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับ ตามที่ว่างเนี่ยมันจะไม่เห็นไข่ เป็นสีดำเลย ถึงแม้ผมจะ ใช้พื้นสีดำนะครับ แต่ว่ามองใกล้ๆเนี่ยก็จะไม่เห็นแต่ไข่มันไปอยู่ที่ไหนนะครับ ให้สังเกตดูว่า นี่ครับ ไอ้ส่วนที่มันเป็นหนอนแดงนะครับ ปกติแล้วหนอนแดงเนี่ย นะครับ นี่หนอนแดงเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกอะไรอะเอาโคลนมาห่อหุ้มตัวใช่ไหมครับ โคลนที่อยู่ที่ก้นกระมัง ถ้าเกิดว่าใครเคย เลี้ยงน้ำเขียวนะครับ เคยเพาะน้ำเขียวหรือเลี้ยงไรแดงเนี่ย มันจะมีหนอนแดงอยู่นะครับ ที่ก้นกระมังเนี่ยเขาก็จะจับเศษตะกอนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยมาห่อหุ้มตัวเขาไว้นะครับ แล้วผมจะให้ดูนี่ครับ ส่วนที่ ผมจะหยิบตัว ไอ้รังเรียกว่ามันเป็นรังแล้วกันรังของตัวหนอนแดงนะครับ ขึ้นมาให้ดูนะ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่าครับนี่ สีดำๆที่เห็นนี้คือไข่ของไรแดงเทศนะครับที่มันถูกดึงไปติดหรือลอยไปติดก็ไม่รู้นะครับอยู่ที่ รังของหนอนแดงนะครับที่ห่อหุ้มตัวไม่รู้จะเรียกอะไรนะ เนี่ยครับเวลาที่เราเก็บไข่ไรแดงเนี่ยเราก็จะกวาด นะครับกวาดพวกนี้เนี่ย ไปด้วยนะครับแล้วก็ไปล้างแล้วก็ไปร่อนเอานะครับ ประมาณนี้ก็คือพามาดูว่าไข่ไรแดงที่อยู่ที่ก้นกะละมังพวกนี้เนี่ยในกะละมังเลี้ยงเนี่ยมันอยู่ยังไงนะครับนี่ เห็นไหมครับตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับก็จะถึงรอบของการเก็บแล้วเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมครับผมจะเก็บ อาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็จะมี อยู่ทั่วไปทุกๆจุดเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้พามาดูไรแดงเทศนะครับที่เลี้ยงไว้ในกะละมัง เปิดออกซิเจนให้ไรแดงก็จะขยายตัวดีนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีออกไข่สม่ำเสมอครับ ตัวนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ